บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
สู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวหยุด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 เดี๋ยว จริง อันนี้จริงจังนะ เป็นลิเกเนี่ยผมรู้ว่าพี่เล่นลิเกดีแต่การเล่นลิเกมันต้องมีบทบาทการแสดง
ก็ร้องจีบแล้วไง
มันร้องจีบอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพพี่ต้องทำท่าด้วย
มีท่าประกอบ
อ้าวพี่ยืนร้องเพลงเงี้ยเนี่ยเมื่อของพี่ทำนะมึงได้เข้าแดกไหมฮะ
เพื่อความน่ารัก
เพื่อความน่ารักแล้วก็ให้เขาเห็นภาพ
ต้องทำยังไง
ต้องทำท่าปักต้นกล้า
ไหนทำให้ดูหน่อย
ดูนะ
ได้
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
สรรหาให้กูตลอดนะมึงเนี่ย
มึงอยากให้ผู้หญิงเขารักไหมอยากไหม
<coughs> กูยอม ขอกำลังใจให้หน่อยดิ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ยังเลย ท่านผู้ชมครับ การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่เราไม่ค่อยเผยแพร่ที่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดเรทนะฮะ ต้อง38บวกเข้าไปถึงจะดูได้
เอ้ย เกินไป
ต้องมีลูกมีผัวมีแล้วถึงจะดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจครับใครอยากให้น้องนุกกฤษฎาทำท่าปักต้นกล้าขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว โอ้โหปักฉ่ำปัดยันเช้าแน่มึง
บอกเขาว่าปักให้ได้แต่ขอนิดเดียวพอนะ
นิดเดียวพอ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา
ตายแล้ว
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
อีหนูอย่ามอง น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไปซื้อ
เดี๋ยวหยุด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 
บ้านของพี่
เดี๋ยว แต่พี่แต่บันปักมึงใจเย็นดิ พี่นุ่น
ฮะ
มาคุยเจ้มาคุยกับน้องหน่อย
อะไร
การที่เรา พี่นุ่นในลิเกโอเคแล้วเต้นประทับใจมากแต่ว่าการเล่นมันต้องมีการร้องการรำเมื่อกี้เนี่ยเขาทำนาเกลือเขาเห็นไหมเขาปักนาเกลือเราเป็นเขาทำนาข้าวเขาปักต้นข้าวเราเนี่ยเป็นสาวนาเกลือ
เออ
เราก็ต้องร่อนเกลือด้วย
อ๋อ
ดูนะ น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
ต้น
ท่านผู้ชมครับใครอยากให้น้องนุ่นในชนกทำขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ไม่ต้องออก เริ่ม
เติ้ล
จ้ะ
เห็นไหมเนี่ย
ฮะ ก็นิดเดียวพอเขาก็ใส่ชุดเหมือนกันนิดอันนั้นนิดเดียวเดียว
ใส่ชุดสวย เอานิดเดียวได้ไหม
อยากดูไหมแม่อยากดูไหมแม่
ภาพพจน์มัน
บ้านของพี่ทำนา
ปัก
ทำนา
อะไรนะ
ข้าวทุกเมื่
ลองดูลองดู
อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ว้าวว้าว
ขายเกลือ โอ๊ยตาย ไหนบอกนิดเดียวไง ได้ไหมได้
ท่านผู้ชมครับ มีเงิน100,000ท่านจะหาไหมครับลิเกคณะนี้ เคยเห็นไหมครับพระเอกมาบ้านของพี่นางเอกมาน้องก็ทำมีไหมฮะ อยากดูอะไรแปลกๆหาไปครับราคาโปรโมชั่นหา2งานติดราคาแค่999 บาทเท่านั้น
ไอ้เวน
เฮ้ย
มึงเนี่ยพาพวกกูเสียหมดนะกูตั้งใจเล่นลิเกกัน
เติ้ล
เหรอ
มึงก็มาทำ
พี่
บ้านของพี่เอา
เฮ้ย
พอแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว
เออ